สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในไลน์เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับ ก็ GM เพิ่งจะอัปเดต patch เนาะ ก็มีตัวละคร ย้อมสีเข้ามาใหม่นะครับ เราคิดว่าตัวละครประจำเดือนนี้นั้นก็คงจะไม่กลับมาให้เราหาแล้ว ไม่ใช่กลับมาให้เราหา คงไม่มาให้เราหาแล้วนะครับ แต่มาเป็นตัวละครย้อมสีนั่นก็คือน้อง Evo Misty นั่นเองนะครับ ความสามารถของน้องก็คือเมื่อสร้างอาคารนะครับ ครบ 3 หลังในโอกาส 48% ย้ายกลับลงมาในจุดที่เรายืนนะครับ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของตัวเองเนี่ยมีโอกาส 48% เพิ่มค่าผ่านทาง 2 เท่า และย้ายไปยังพื้นที่ของฉันทันทีนะครับ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คนะครับ 60% เรียกฝ่ายตรงข้ามนะครับ ให้มาตกในพื้นที่ของเราเนาะ แล้วก็มีโอกาส 65% กักขัง แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับ จริงๆน้องก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่คิดว่ามันก็ดี ก็ดีมีผลกระทบในตัวด้วย แต่ว่า ตัวละครที่ให้กลับมาในหาในครั้งเนี้ย มีน้องแอลโลนี่ไง แล้วคืออีเวนท์ที่แล้วอะอีเวนต์ monster ใช่ปะ แล้วเนี่ยอีเวนต์มีแอลโลนี่อะ ดัดหลังกันชัดๆ นั่นแหละ ดัดหลังมาก โดยวิธีการตามหานะครับ ครั้งนี้ไม่เหมือนกับ ทุกๆครั้งนะครับ ครั้งนี้นะครับเขาให้เราหาในกล่องพรีเมียมแบบของเกาหลีเลยนี่พรีเมียมซูเปอร์นะครับ ก็จะมีโอกาสได้ตัวละคร เยอะแยะมากมายเลยนะครับ โดยเราจะต้องนำอะไรมาแลก เดี๋ยวดูสิ เราจะต้องนำหาการ์ดที่มีชื่อว่า การ์ดแลกเปลี่ยนตัวละคร Evo แบบ S นะครับ 4 ชิ้นมาแลกเป็น อาโรนี่ซาโฮไม่ใช่อาโรนี่ซาโฮอาโรนี่ยุนลังหรือว่าน้องมิสตี้ที่ถูก Evolution นะครับ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะมีเพชรอยู่ 15,000 ขอลองหน่อยกับของใหม่ สุ่มสิ ป้าบ ไม่มีอะไรดีเลย ป้าบ ก็ยังไม่ได้อ่ะ ป้าบ ไหนอีกทีนึงสิ ป้าบไม่ได้เลยครับ ก็คือใจจริงอยากได้อาโรนี่นะ เดี๋ยวดูอัตราการสุ่มไอเทมให้ก่อนนะครับทุกคน ก็คือ แพ็คตัวละครสุดฮิต10 ตัวละครสุดฮิตไม่ใช่สิ ไม่ใช่ เอ๊ะทำไมไม่มีน่ะทำไมไม่มีทำไม อ๋อ นี่ไงครับ มีแล้ว โอ้โห เยอะแยะมากมายเลย มีโอกาสได้รับทุกตัวละครเลยนะครับ S บวกด้วย ก็แล้วแต่ตามเปอร์เซ็นต์นะครับ มาอ่านเอาเองว่าเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองสุ่มกันดูนะครับ ว่าจะได้ไม่ได้อันนี้ร้านค้าลึกลับมาแล้วนะครับ เป็นกล่อง เพิ่ม rate นะครับ เป็นกล่องเพิ่ม rate เนาะในราคา 99 บาท จริงๆ อยากได้อโลนี่อ่ะจริงๆ การสุ่มแบบเนี้ย ข้อเสียของมันคือ มัน ไม่การันตีอ่ะ มี10,000เพชรก็เสีย10,000เพชรดูดิ ไม่ออกเลยเห็นปะ เนี่ย เพิ่งออก S บวกดิมิเตอร์มา เอามาทำใหม่ไม่ได้อยากได้ ดู ได้สวีทเลน่ามาด้วย แต่มันก็ดีตรงที่ว่าเราจะได้ตัวละครใหม่ๆมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆดูเยอะแยะไงครับเนี่ยดูสิรับของมีค่าสิได้50เพชร มันได้กล่องแถมไหม มันได้กล่องแถมไหมไม่ได้แถมด้วย ไม่ได้แถมด้วยคือยังไง คือยังไง คือยังไง คือยังไงอีเวนต์เอ๊ะหรือว่า เราจะต้องไป ซูเปอร์เพิ่ม rate หรือเปล่าแต่มันไม่มีซูเปอร์เพิ่ม rate มานี่ ไหนดูสิ ปาบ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  ปาบที่กำลังจำกัด เพิ่ม rate อ๋อ เพิ่ม rate ตรงนี้นี่เองอ๋อโอเค นะมีไอ้นี่ด้วย ลูกบาศก์ 1,000 เพชรมาให้เราหาด้วยเนาะก็การันตี ถ้าอยากไม่อยากเสี่ยงก็การันตี 1,000 เพชรไปเลยถ้าอยากเสี่ยงหน่อยก็เอา500เพชรนะครับทุกคนอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ที่แปลก จะหาดีไหมอ่ะ เดี๋ยวสุ่มต่ออีกสักนิดนึงละกันคือยังงงๆกับอีเวนต์นี้อยู่เลยอ่ะคือ มันได้ S มาแล้วยังไงอ่ะคือเราต้องหา ไอเนี่ยเราต้องหา การ์ดอันเนี้ย มาเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นไอเนี่ยได้จากโปรโมชั่นแพ็คสุดคุ้ม หรือว่าดูในของดองลองเปิดของดองดูลองเปิดของดองดู รับตัวละครลองเปิดของดองดูไหนๆก็ไหนๆละกดข้ามไปเลย ดูซิจะได้ไหม ทำแบบ เกาหลีแต่คือ <laughs> งงอ่ะเอาแบบเดิมก็ได้ไหมเปิด200แพ็คก็ได้ ให้หาเนี่ยหมดไป เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้มีอยู่ประมาณเกือบ 16,000 อ่ะเปิดไป 4-5,000 ไม่ได้อะไรเลยอ่ะได้การ์ด S มา แล้วคนที่ได้นี่ได้ยังไง ได้ยังไง งงมากหรือว่าเปิดสุ่มแล้วได้ หรือว่าเปิดจากแพ็คดองแล้วได้ถ้าเปิดจากแพ็คดองแล้วได้นี่คือไอ้นี่เลยนะ ไม่ต้องหาอะไรเลยนะเพราะแพ็คดองเยอะมากดูสิยังโหลดไม่เสร็จเลย ก็ไม่ได้อะไรมานี่นาแพ็คดองก็ไม่ได้อะไรมาเลยอ่ะ งงมากงงกับอีเวนต์นี้มากๆนะครับทุกคน ใครที่ รู้ว่าต้องทำยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับตอนนี้งงมากขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอไปทำความเข้าใจกับอีเวนต์นี้ก่อนนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวมาใหม่ ในคลิปหน้าโอเค ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับจุ๊บจุ๊บ ปู